รถจักรยานยนต์สตาร์ทยาก คันสตาร์ทฝืด คันสตาร์ทรูดไม่เด้งกลับ ใช้น้ำมันอเนกประสงค์ทำการฉีดเข้าที่บริเวณแกนสตาร์ท ฉีดเข้าเพื่อหล่อลื่นชุดเฟืองสตาร์ทด้านใน เมื่อฉีดเสร็จ ก็สามารถทำการสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยสำหรับวิธีนี้สามารถใช้เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือใช้ได้เป็นครั้งคราว และสำหรับคันสตาร์ทที่ยางหุ้มขาดทำให้เจ็บเท้าเวลาสตาร์ท สามารถแก้ไขได้โดยทำการพับเชือก แล้ววางเชือกที่พับลงบนคันสตาร์ท จากนั้นพันเชือกรอบคันสตาร์ท และพันเชือกรอบเส้นเชือกที่พับ พันไปจนกว่าจะสุดคันสตาร์ท เมื่อสุดแล้วนำปลายเชือกที่เหลือ สอดเข้าในบ่วงเชือกที่ด้านในคันสตาร์ท สอดเข้าแล้วดึงปลายเชือกด้านนอก ดึงเพื่อรัดปลายเชือกที่อยู่ด้านในไว้ให้แน่น เมื่อดึงปลายเชือกด้านนอก เพื่อรัดปลายเชือกด้านในไว้จนแน่นแล้วสำหรับคันสตาร์ทที่ฝืดใช้น้ำมันอเนกประสงค์ทำการฉีด ฉีดเพื่อหล่อลื่น เมื่อฉีดเสร็จสตาร์ทรถ เมื่อสตาร์ทติดแล้วก็สามารถนำรถมอเตอร์ไซค์ไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ